ดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้านะครับ ในงบประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะฮะ เป็น Etali นะครับ Primal Conqueror นะฮะ ซึ่ง Etali เนี่ยเขาจะมี สอง ร่างนะครับ แต่ว่าอันนี้คือร่างที่เก่งกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกระโดดเข้ามา Enter Battlefield เนี่ยฮะ ทุกๆคนนะฮะ เราจะเปิดกองของทุกๆคนใบบนสุด แล้วเราสามารถเล่นการ์ดที่เป็น non land ได้ฟรีๆเลยนะครับผม non land การ์ดฟรีๆเลยนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นหรือเปล่าก็ได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเล่นได้เท่ากับว่าเรามีสิทธิ์เล่น สี่ spell ฟรีๆ ใน turn ที่เราร่าย Etali ได้นะครับผม ดังนั้นความที่เป็นเป้าหมายแล้วว่าพอลงตัวนี้เราจะได้เปรียบสุดๆไปเลยนะฮะ แม้ว่าการ์ดใบนั้นจะค่อนข้าง random ก็แล้วแต่ แต่ว่าบางครั้งอาจจะได้การ์ดดีๆ ซึ่งเป็นการ์ดเทพๆของคู่ต่อสู้มาด้วยนะฮะ deck นี้ก็จะมีความสนุกตรงที่เราไปเล่นกับใคร เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้ของดีๆจาก deck ของคนคนนั้นหรือเปล่านะฮะ โดยเฉพาะทุกๆครั้งที่ เอ่อ เราเราสามารถที่จะมี mana จ่าย เก้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่รอดไปได้นะฮะ จะแปลงร่างเป็นร่างนี้นะฮะ ซึ่งความสามารถจะเป็นขั้นสุดเลยนะฮะ Trample Indestructible นะฮะ ตายยากเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็เมื่อตีเข้า Player เนี่ย เขาคนนั้นจะได้รับ Many Poison Counters นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่า ขอแค่อีกหมัดเดียวนะฮะ อาจจะโดน Poison Counter ไป สิบ สิบ เม็ด ก็คือคนนั้นตายไปเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเก่งทั้งร่างนี้นะฮะ ลงมาปุ๊บ จะได้ความสามารถนะครับ แล้วก็พอเรามี mana เหลือปุ๊บ ก็สามารถที่จะเอามาแปลงร่างได้นะครับ ใบนี้จึงเป็นใบที่คู่ต่อสู้ไม่อาจจะประมาทได้เลยนะครับ ซึ่งเนื่องจากค่าร่ายของ Commander ของเราค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เราก็จะมีการ์ด Permanent หรือว่าการ์ดต่างๆเนี่ยที่ช่วยในการ ramp mana ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ มีทั้งการ์ดที่ลดค่าร่ายนะครับ การ์ดที่ลด cost ของสีแดงสีเขียวนะครับ การ์ดที่ช่วยให้ mana แดงนะฮะ แล้วก็การ์ดที่ tap แล้วได้สอง mana นะครับผม จะ <coughs> ขออภัยครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ sac ตัวเองได้ mana นะครับ เหมือนกับว่าเราลงเป็นการหยอดกระปุกเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีการ์ดที่สามารถดึง ดึงเจ้า Etali ขึ้นมืออาจจะลงมาซ้ำใหม่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็แปลงร่างเป็น land ได้ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีใส่อัดแน่นไปด้วยการ์ดประเภท Copy นะฮะ ซึ่งเราจะไม่สนใจนะครับว่าการที่เรา Copy ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นร่าง ร่างไม่จำเป็นว่าต้องอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น Legendary นะฮะ ตามหลักของ Magic ก็คือ Legendary สองตัวจะอยู่บนสนามไม่ได้นะครับ แต่ว่าแม้จะตัวตัวใหม่ที่เป็น Copy จะต้องตายลงไป แต่ว่าผลที่เป็น Trigger ของ Etali จะบังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้เปิดกองการ์ดของทุกๆคนนะฮะ รวมถึงตัวเราเองด้วย แล้วจะได้เล่นอีก สี่ spell ฟรีๆเลยนะครับ โอเค ต่อไป Instant นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น Instant ที่ช่วยในการ ramp mana ช่วยในการสร้างโทเค็นแล้วก็ Instant ที่เอาไว้ปกป้องตัวเราเองนะครับ เพราะว่าเราอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปแล้วเยอะนะครับ จ่ายตังจ่ายค่า mana ไปเยอะนะครับ เราต้องปกป้องให้ได้นะครับ ก็มีการระดับ top คือ Heroic Intervention นะฮะ เป็นการปกป้องให้ตัวเรา Indestructible นะครับ แล้วก็ Hexproof ด้วยนะฮะไม่ไม่มีไม่มีใครสามารถที่จะมาเล็งเราได้นะฮะ แล้วก็การ์ดที่ใช้ในการเคลียร์พวกเอ่อ Artifact นะครับ หรือว่าการ์ดยิงนะครับ หรือว่าการ์ด Chaos Warp เนี่ยก็เอาไว้กำจัด Permanent ที่มาขัดขวางตัวเรานะครับ แล้วก็ Seedling Song นะฮะที่ทำให้เราสามารถเร่ง mana ได้อีก สอง turn นะฮะ จ่าย สาม ได้ ห้า mana แดงนะครับผม ต่อไปก็เป็น Sorcery นะ Sorcery ก็แน่นอนว่าคล้ายๆกันนะฮะ จะมีการ์ดจั่ว การ์ด ramp mana นะฮะ แล้วการ์ดที่ใช้ในการสร้าง Copy นะครับ ก็จะมีใส่ไว้หลายใบเหมือนกันนะครับ ผมก็จะเปิดไวๆนะให้เห็น Treatment ให้เห็นการ์ดเฉยๆนะครับว่ามีประมาณไหนนะในงบ แปดพัน บาทนี่ก็เรียกได้ว่ากลางๆนะฮะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไปทางที่ค่อนข้างจะมีความทรงพลังอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ซึ่งอาจจะเอาไปเพิ่มเติมได้นะ อันนี้ส่วนตัวผมมองว่ายังขาดอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็คือคู่หูของ Food Chain นะครับ Food Chain เนี่ยจะเป็นการ combo นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวที่สามารถเล่นจาก Exile นะฮะ เราสามารถที่จะ sac แล้วก็เอาตัวนั้นเอามาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เราได้ Infinite Mana นะครับ อันนี้ยังผมยังหาไม่ได้นะฮะ แต่ว่าลูกค้าต้องใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่น่ามีนะครับสำหรับ Enchantment ก็คือเอ่อ คริสตัลสีแดงของ Final Fantasy ครับ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถที่จะสร้างโทเค็นได้ตลอดเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นค่อนข้างที่จะแพงไปอีกนิดนึง แต่ว่าอนาคตก็ควรจะมีติด deck นี้เอาไว้นะครับ ต่อไปเป็น Battle นะครับ Battle นี้สามารถที่จะได้ สอง land นะ สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับ เป็น Creature ของแถมนะฮะ ให้ mana ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Planeswalker สอง ตัวนะ เป็นฟอยล์นะ ถือว่าสวยๆไปเลยนะครับ Creature ของเราบวกหนึ่งบวกศูนย์แล้วยัง add mana ได้ด้วยนะครับ ที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยรู้สึกอึดอัดนะ เวลาที่เรามี Planeswalker ที่ทำให้เราเร่ง mana ได้เรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมีตัวที่ใช้ในการปกป้องของตัวทีมเรานะฮะ ให้มันอยู่ได้นานๆนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงแล้วเราเล่นตัวนี้ได้ฟรีๆเนี่ย จะทำให้ได้ advantage เยอะเลยนะครับ สามารถ add mana ได้ครับ สามารถสร้างโทเค็นเป็น Copy ของ Creature ของเราได้ แน่นอนว่ายิ่งอยู่นาน อิตาลีเราจะงอกมาไม่มีที่สิ้นสุดนะ มีการ์ดก๊อปป้ง Copy เยอะเลยนะครับ ที่ทำให้อิตาลีเนี่ยลงมาปกป้องอิตาลีให้อยู่ยาวๆนะครับ แล้วก็ Copy สร้าง Trigger เล่น สี่ Spell ฟรี Copy สร้าง Trigger เล่นอีก สี่ Spell ฟรีนะฮะ ที่ทำให้เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว แล้วก็สนุกด้วย เพราะว่าแต่ละเกมเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ เพื่อนๆเราอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ บางทีโชคร้ายล้างกระดานทั้งหมดเลยก็มีก็สร้างเสียงฮาไปนะครับผม ส่วนเรื่อง land นะครับ จะเป็น land ที่ให้ mana สองสีนะ deck นี้เล่นไม่ยากเลยนะครับ มีแดงกับเขียวเนี่ยก็คือไม่ลำบากเรื่องการให้สีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะการ์ด ramp ก็เยอะนะฮะ แล้วการ์ดที่ให้ mana ก็ไม่ติดขัดเลยนะครับ ผมมองว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นง่ายเล่นสนุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะ powerful ทรงพลังนะครับผม น่าจะมีความ enjoy ไม่น้อยนะฮะส่วนตัวก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ Mirror Box ทำให้การ์ดของ Legendary ไม่มีผลนะฮะเวลาที่เรา Copy ปุ๊บเนี่ยตัวร่างที่เป็น Copy ก็จะอยู่บนสนามตลอดเลยไม่ต้องหายไปนะครับแล้วก็เกิด Trigger ได้ด้วยนะฮะสามารถแปลงร่างได้ด้วยทำให้คู่ต่อสู้ยิ่งกังวลนะว่าจะจะกำจัดตัวไหนดีนะครับเพราะว่าหากหลงเหลือไปตัวใดตัวหนึ่งแล้วเรามี mana เหลือเนี่ยร่าง Copy ของเราก็ยังสามารถที่จะแปลงเป็นฝั่งนี้ได้นะฮะที่ทำให้ตีปุ๊บสามารถเผด็จศึกคู่ต่อสู้ได้ด้วยด้วยเม็ด Poison Counter เลยนะครับผม แล้วก็ใบลดค่าร่ายแดงนะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็นใบที่เอาไว้แยกร่างเหมือนกัน Myriad ก็คือติดกับ creature ของตัวเราเมื่อตีแล้วมันจะแยกร่างไปตีอีก opponent สองคนที่เหลือนะฮะเรียกได้ว่ามีร่างมายานะครับคู่ต่อสู้อาจจะปกป้องกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นการที่เก่งมากๆเหมาะกับ deck นี้มากๆเลยครับโดยเฉพาะเมื่อเราแยกร่างออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเกิด trigger ของ Etali เพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้งนะฮะเล่นอีกฟรีอีกแปด spell เนี่ยนะฮะ ดังนั้น deck นี้จึงเป็น deck ที่ผมมองว่าเอาตัวเองรอดให้ได้ในช่วงแรก ramp mana ทำตัวเจียมเจียมนะให้คู่ต่อสู้รู้สึกว่าเฮ้ยนายไม่เห็นจะมีอะไรเลยค่อนข้างช้านะวันๆไม่ทำอะไรลงสร้าง mana เป็นวันๆแต่พอเราลง Etali ได้นะฮะแล้วเราสามารถสร้าง Copy ได้นะฮะเพื่อนคู่ต่อสู้คงจะต้องหนาวไปพร้อมๆกันฮะแล้วก็ผมก็ได้แถม Copy Token Treasure ที่ใช้ใน deck นี้ด้วยนะครับประมาณนี้แหละนะครับ deck นี้นะครับลูกค้าเป็นน้องที่ผมเป็นอุดหนุนกันมายาวนานนะฮะน้องเขาซื้อ deck ผมแล้วก็ มีการบริหาร budget นะฮะคือเติมบ้างเติมนิดหน่อย แล้วพอเล่น deck ไหนเบื่อก็ส่ง deck เก่ามา trade นะครับส่งมาทั้ง deck เลยนะครับผมก็รับไว้ทั้ง deck เลย แล้วก็อาจจะคิดในมูลค่าที่เป็นตั้งรับแต่ว่าจัด deck ใหม่ให้เขาจะน้องจะเพิ่มเงินหรือไม่เพิ่มเงินก็ได้แต่ทำให้น้องเขาควบคุม budget ในการเล่นของใหม่ได้ตลอดเล่นทีละ deck เบื่อทีละ deck แล้วก็เปลี่ยนทีละ deck นะฮะเรียกได้ว่าผมก็แอบชื่นชมนิยมอยู่ในใจนะฮะเพื่อนๆคนไหนสามารถใช้แนวทางนี้ได้นะครับก็มาคุยกันก่อนว่าคุณมี deck อะไรนะครับหรือว่าอยากจะมา trade เราให้ได้เท่าไหร่เป็นเครดิตร้านคุณจะอัปเกรดเท่าไหร่นะครับสามารถต่อยอดได้ไม่ยากเลยนะครับผม โอเค deck นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck ก็ทักทายกันมาได้นะครับสวัสดีครับ